พิธาลิ้มเจริญรัตน์สร้าง soft power หลังทวีตชวนเทเลอร์สวิฟต์มาเปิดคอนเสิร์ตที่เมืองไทย กลายเป็นประเด็นร้อนมาแรงกันเลยทีเดียวครับ หลังจากที่นายทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย ได้ทวีตเชิญชวนเทเลอร์สวิฟต์นักร้องสาวชาวอเมริกันชื่อดังระดับโลก ให้มาจัดแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย โดยทวีตนี้กลายเป็นที่ถูกใจของเหล่าสวิฟตี้ชาวไทย ที่ต้องพลาดการชมคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากการเกิดรัฐประหารนั่นเองนะครับ ซึ่งการยกเลิกคอนเสิร์ตในครั้งนั้น ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์การทัวร์คอนเสิร์ตของ Taylor Swift เลยทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตเดียวของเธอที่ถูกยกเลิกไป และล่าสุดทวีตของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ดังไกลไปถึงต่างประเทศแล้วครับ เพราะว่ามีสื่อยักษ์ใหญ่ของอเมริกาอย่าง Billboard Pop Base หรือจะเป็น Pop Clef และอีกหลายประเทศครับ ได้นำเสนอข่าวของนายพิธา โดยเขาระบุเอาไว้ว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์นักการเมืองและว่าที่นายกรัฐมนตรีของไทย เรียกร้องให้ Taylor Swift มาจัดทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศไทย ซึ่งการทวีตของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในครั้งนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่า Taylor Swift จะตอบรับคำขอหรือไม่ แต่หลายคนรวมถึงสื่อไทยอย่างข่าวสดออนไลน์ ได้มองว่าการที่สื่อต่างประเทศได้นำเสนอข่าวของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เชิญชวน Taylor Swift มาเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยนั้น จะสามารถสื่อให้กับชาวโลกได้รับรู้ว่าประเทศไทยได้กลับมาเป็นประชาธิปไตยแล้ว แล้วมันก็กลายเป็น soft power ที่ทำให้ต่างชาตินั้นได้รู้จักกับการเมืองไทยและเมืองไทยด้วย